สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ ในบ้านเราด้วยนะครับเห็นว่าโควิด -19 กลับมาเป็นเรื่องโด่งดังนะน่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งในบ้านเราโดยมีจุดนะครับที่สำคัญนะที่เป็นการแพร่ครั้งใหญ่เลยนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับนะก่อนจะแพร่ไปอีกหลายจังหวัดนะครับเช่นพบผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร ในสมุทรปราการ ในนนทบุรีนะครับในสระบุรีนะครับแล้วก็ไปอีกหลายจังหวัดนะครับนะซึ่งเป็นข่าวอยู่ขณะนี้นะซึ่งเราก็ต้องตื่นตัวนะครับแต่อย่าตื่นตระหนกมากเกินไปต้องตื่นตัวนะครับออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้อง หน้ากากนะครับอนามัยเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของเจลนะแล้วก็พวกแอลกอฮอล์เนี่ยสำคัญนะฮะเราต้องป้องกันตัวเองเราให้ดีที่สุดเพราะว่าเจ้าโควิด -19 เนี่ยปรากฏว่ามันมีพัฒนาการนะครับมันกลายพันธุ์ไปตัวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในอังกฤษนะครับว่ามันกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ ความสามารถของมันก็คือมันสามารถจะแพร่นะได้รวดเร็วขึ้น 70% นะครับเขาคงจะคำนวณจากกรณีที่ผู้ติดเชื้อนะครับที่มาจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เลยเนี่ยนะมันเติบโตเร็วขึ้นนะกว่าสายพันธุ์เดิมนะถึง 70% มันสิ่งเหล่านี้จึงทำให้อังกฤษนะครับนะซึ่งตอนแรกมีข่าวดีนะว่าประชาชนเนี่ยนะเริ่มฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะป้องกัน เจ้าโควิด -19 เนี่ยนะตอนนี้ก็เลยไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรนะเพราะวันก่อนเนี่ยนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะเพิ่งจะมาบอกว่าสถานการณ์อังกฤษน่าจะดีขึ้นหลังจากที่ประชาชนมีการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งอังกฤษเป็นประเทศแรกนะครับนะที่ เขาเรียกว่าเอาวัคซีนมาฉีดให้ก่อนนะครับแต่พอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยนะทางสาธารณสุขของอังกฤษเองก็มายอมรับว่า โควิด -19 มันกลายพันธุ์ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ควบคุมไม่ได้นะคำว่าควบคุมไม่ได้นี่ก็เลยอธิบายไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแปลว่ามันแพร่กระจายไปทั่วหรืออย่างไรนะครับแต่รู้ว่ามีการ lockdown เข้มเลยนะทางข้อมูลนะครับที่รับฟังมาคือ lockdown เนี่ย ระดับ 4 สูงสุดนะ lockdown 100% เราจึงมองเห็นนะครับสถานการณ์ใน เมืองหลวงนะของอังกฤษเนี่ยกรุงลอนดอนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเงียบเลยนะ มันเหมือนกับที่เราย้อนกลับไปเมื่อต้นปีนะจำได้ไหมฮะตอนที่ผม ทำภาพข่าวจากทั่วโลกเลยนะที่มีการ lockdown เนี่ยนะครับเงียบนะไปในประเทศต่างๆในยุโรปนะครับ ที่เขาถ่ายภาพมาให้ดูกันนะแต่ละจุดต่างๆนี่เงียบหมดเลยนะครับมีการ lockdown ผู้คนอยู่แต่ในบ้านเรือนนะครับถ้าเราจำภาพได้ตอนต้นปีเนี่ยนะตั้งแต่ ที่อู่ฮั่นเลยนะที่จีนเนี่ยนะตอนนั้นนี่โอ้โหกลายเป็นเมืองร้างนะกลายเป็น ไม่มีผู้คนนะครับนะต้องถูกlockdownอยู่ในบ้านนะแล้วออกมาเท่าที่จำเป็นนะมีการเปิดให้ผู้คนออกมา ซื้ออาหารซื้อสิ่งของแล้วกลับบ้านนะขณะนี้มันกลับมา เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะที่เรามองเห็น ที่กรุงลอนดอนนะประเทศอังกฤษนะครับก็มีมาตรการlockdownอะไรต่างๆมากมาย ในขณะที่ก็จะเห็นว่ามีผู้คนที่ ค่อนข้างตื่นตระหนกนะพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่ามาตรการการlockdownด้วยนะครับแล้วก็มาตรการที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนยังไม่สามารถจะจำกัดการแพร่ระบาดนะของโควิด -19 แล้วก็มีข่าวว่าใช่ไหมโควิด -19 นี่กลายพันธุ์อีกต่างหาก คำถามจึงต้องบอกว่าสถานการณ์อังกฤษเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรถึงแม้มีวัคซีนเนี่ยก็จะต้องมีคำถามนะจากผู้สงสัยทั่วไปรวมถึงตัวผมเองก็ยังไม่ชัดเจน ว่าการกลายพันธุ์ของโควิด -19 เนี่ยไอ้วัคซีนซึ่งบอกว่าผลิตสำเร็จแล้วนะมี คุณภาพสูงมีประสิทธิภาพสูงถึง 90% เนี่ย มันจะครอบคลุมถึงสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ได้หรือเปล่า หรือว่ามันมีประสิทธิภาพลดลงหรือเปล่านะเหลือ เท่าเดิมหรือเปล่า 90% หรือลดลง นะซึ่งยังไม่มีข้อมูลนะครับบรรดานักวิจัยนะครับทางการแพทย์อะไรก็ยังไม่เห็นมีข้อมูลออกมานะครับยืนยันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นที่สงสัยของคนทั่วไปนะเพราะว่า เมื่อวันก่อนนะบอกมีการฉีดวัคซีนและสถานการณ์ดีขึ้นนะครับที่มีการแถลงโดยนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะพอมาอีกวันหนึ่งบอกว่าสถานการณ์ควบคุมไม่อยู่ นะมันเกินการควบคุมนะผมฟังมาจากข่าวช่องหนึ่งนะ ก็เลยมานั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเลยทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับไม่กล้าออกจาก บ้านเรือนด้วยนะแล้วบางคนก็รีบนะจะออกจากอังกฤษเลยเพราะว่าเขาlockdownไม่ให้คนเข้าไม่ให้คนออกลักษณะแบบนี้เราเคยเห็นมานะตอนที่เกิด โควิด -19 ระบาดใหม่ๆนะที่จีนนะlockdownไม่ให้คนเข้าไม่ให้คนออกมันก็ทำให้ผู้คนรู้สึก เขาเรียกอะไรนะ รู้สึกแย่นะ รู้สึกว่าไม่ดีผู้คนก็พยายามนะจะไปสนามบินแล้วก็ออกไปในเที่ยวสุดท้ายอ่ะนะของ ที่มีเที่ยวบินนะที่จะออกจากอังกฤษนะครับบางคนอาจจะต้องรีบออกเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยไม่ไหวมันก็เกิดการไปแออัดกันอยู่ในสนามบินนะ ภาพที่ถ่ายออกมาก็จะเห็นผู้คนนะครับยืนเข้าแถวนะเข้าคิวนะรายเรียงกันเป็นจำนวนมากนะครับก็ค่อนข้างจะ แออัดนะแน่นไปทั่วสนามบิน ฮิตโรนะครับของอังกฤษทีเดียวนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าจับตาดูนะว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยมันจะ รักษาไว้ได้หรือเปล่านะหรือว่ามันจะแย่ลงแล้วมันก็จะกลายเป็นแรงกระเพื่อมนะเป็นระลอกที่2และระลอกที่3นะต่อสภาวะทางเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับซึ่งแน่นอนฮะมันส่งผลโดยตรงนะกับชนชั้นกลางและชนชั้นล่างนะคือ คนที่ต้องไปเป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยอย่างพวกสายการบินนะครับอย่างธุรกิจท่องเที่ยวนะหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจนะที่ต้องเดินทางไปมาเนี่ยถูกผลกระทบนะ เราเห็นผู้คนนะครับนะพอมีข่าวนะการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ด้วยนะคือกลายพันธุ์นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอีกนะครับว่าถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยคือก็มีความสงสัยนะยังไม่มีความชัดเจนว่าวัคซีนที่พบออกมามันสามารถจะ ไปป้องกันไอ้ที่มันกลายพันธุ์ได้หรือไม่นะครับนั้นเมื่อมีการ lockdown อย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าล็อกนานเท่าไหร่นั้นผู้คนก็เอาแน่ๆฉันก็เดินทางออกไปก่อนนะออกไป ไปทำธุระก็ดีไป คือออกจากพื้นที่ก่อนนะก่อนที่จะนั้นผู้คนก็ไปแออัดกันอยู่ในสนามบินนะเราจะมองเห็นว่า นะผู้คนก็พยายามเข้าคิวนะพยายามจะออกให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อว่า ก่อนที่มันจะถึงเวลาที่เขากำหนดนะครับนะอาจจะเป็น เที่ยงคืนนะของเมื่อวานนี้นะหรือไม่นะพอเขา lockdown เสร็จแล้วมันก็จะเงียบไปหมดเลยนะครับที่เราเคยเห็นในบ้านเราเองนะก็เป็น มันต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้มันกลับมา ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะรวมถึงในบ้านเราด้วยนะครับในเมืองไทยเรานะก็พบผู้ติดเชื้อทะลุขึ้นมาวันหนึ่ง500 600 รายเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนใน lockdown รอบที่แล้วเนี่ยนะเรามีผู้ติดเชื้อทะลุร้อยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้มันต้อง lockdown แล้วนะในรอบนี้เนี่ย มันโผล่มาวันเดียว500นะอีกวันหนึ่ง300 400เนี่ย เราต้องยอมรับว่าเราจะต้องตื่นตัวแล้วนะครับต้อง active นะตื่นตัวแต่ไม่ใช่ตื่นตระหนกนะไม่ใช่เกิดสภาวะที่มันท้อถอยท้อแท้นะแต่ต้อง ลุกขึ้นมาสร้างกำลังจิตกำลังใจนะครับอย่างนี้บอกแล้วคำถามวัคซีนเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ ยังไม่มีคำตอบนะครับออกมาจากทางนักวิจัย นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆว่ามันสามารถที่จะป้องกันนะครับไอ้โควิด -19 ไอ้สายที่มันกลายพันธุ์ได้หรือไม่นะครับซึ่งผมมองว่าข่าวเนี่ยนะมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเงินโลกอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้านะครับเรา อาจจะมองเห็นนะไอ้เรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นแกว่งตัวนะตลาดทองคำแกว่งตัวอีกก็เป็นได้นะครับในขณะที่ผู้คนชนชั้นกลางและล่างเนี่ยนะก็จะ เขาเรียกรายได้ก็จะหดหายต่อไปก็จะพบความยากลำบากต่อไป นะครับผมก็ได้ดูบางคลิปนะของต่างชาตินะพูดถึงคริสต์มาสที่จะมาถึงเนี่ย นะจะไม่มีเงินนะไม่มีรายได้นะที่จะไปซื้อของขวัญให้ลูกนะครับ อันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจนะครับต้องบอกว่า วิกฤตเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่ต้องบอกว่า มันทำให้มนุษย์นะต้องตื่นขึ้นมาพิจารณาทบทวนตัวเองนะครับ ทบทวนระบบนะเศรษฐกิจนะการเงินความเป็นอยู่นะค่านิยมต่างๆในสังคมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ธรรมชาตินะมาบอกเราให้ตื่นขึ้นนะแล้วก็ทบทวนถึงวิถีชีวิตที่ผ่านมานะครับว่าเราอยู่บนวิถีนะของความพอดีนะวิถีของ สิ่งที่มันมีความพอเพียงหรือไม่นั่นเองนะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่เกิดปรากฏให้เราเห็นนะบางคนก็คิดว่ามันเป็นฝันร้ายนะแต่ผมบอกว่าเราตื่นขึ้นมาอยู่ความจริงนะเราก็จะมองว่าความจริงก็คือความจริงมันไม่ใช่เรื่องของฝันร้ายหรือฝันดีนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นโลกตามที่มันเป็นจริงว่าเรามีการใช้จ่ายการลงทุนอะไรเนี่ยนะที่อยู่บนความเสี่ยงนะที่อยู่บนความไม่แน่นอนมานานแล้วหรือไม่เมื่อมันเจอโควิด -19 เข้ามาเนี่ยนะมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแสดงออกมาเห็นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ จึงเปรียบไว้คล้ายกับฝันร้ายนั่นเองนะเพราะนั้นเราตื่นขึ้นมาอยู่กับความเป็นจริงนะครับใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับก็คิดว่าทุกท่านก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะผู้คนทั่วโลกก็จะได้กลับมาคิดถึงวิถีทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนอาจารย์เสกเสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ